สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสังเกตความแตกต่างระหว่างแมมลูกแมวกับแมมขนแมวนะคะ อันนี้นี่ก็ที่เห็นนะคะ ตัวดอกนี้จะเป็นดอกของตัว แมมลูกแมวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถึงความแตกต่างนะคะ ดูลักษณะของต้นก่อนนะคะ ในรูปนี้นะคะ อันนี้กับอันนี้จะเป็นแมมลูกแมวนะคะ จุดสังเกตนะคะ ตัวแมมลูกแมวเนี่ยตัวหนามที่เป็นตะขอของเขานะคะ จะค่อนข้างยาวแล้วก็ใหญ่แล้วก็จะมีความหยาบนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแมมตัวนี้นะคะ กระถางเล็กนี้จะเป็นแมมขนแมวนะคะ ตัวขนของตัว แมมขนแมวนะคะ ตัวหนามตะขอเขาก็จะสั้นกว่านะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนตัวอันนี้จะเป็นแมม ลูกแมวนะคะ ตัวหนามตะขอเขาจะยาวแล้วก็จะใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จะมีความหยาบนะคะ อันนี้ให้ดูความแตกต่างของตัวต้นกับตัวขนนะคะ ก็จะ ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้คือไซส์หัวจะเท่าๆกัน แต่ว่าจะสังเกตดูนะคะว่าตัวหนามที่เป็นตะขอของเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ แมมขนแมวหนามตะขอก็จะสั้นนะคะ แล้วก็เล็กกว่า ความหยาบก็จะน้อยกว่านะคะ ส่วนตัว แมมลูกแมวนี้ ตัวหนามตะขอก็จะยาวกว่า แล้วก็จะมีความหยาบนะคะ ส่วนในเรื่องของดอกนะคะ อันนี้ เจ้าดอกของแมมลูกแมวดอกจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่ แล้วก็กลีบดอกค่อนข้างสวยนะคะ ส่วนดอกของเจ้าแมมขนแมวนะคะ ขนแมวก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ดอกก็จะ เล็กๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลักษณะของพวก แมมขนนกอะไรพวกนั้นนะคะ ก็คือจะดอกเล็กๆ แล้วก็จะออกรอบๆต้นนะคะ ตัวแมมลูกแมวเองก็จะออกดอกรอบๆต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าดอกมันจะใหญ่มากนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเปรียบเทียบรูปให้ดูนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของดอกของแมมลูกแมวนะคะ อันนี้จะเป็นแมมลูกแมวนะคะ ซึ่งดอกก็จะใหญ่มาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแมมขนแมวนะคะ สังเกตดูนะคะ ลักษณะจะ เล็กๆนะคะ